จะพายายมาเที่ยวที่ไหนนะครับ สวนนกที่ชัยนาทนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ น้องพาพาไปเลยนำทางไปเลย ไปที่ พันปลาเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย ไปเลยครับ อ้าวเอาตรงไหนอ่ะ โอ้นี่ปลานี่เหรอ ปุ๊บไหนอ่ะ ไหนครับนี่ไปเข้า
เชิญเลยครับชมปลาเชิญเลยครับเชิญด้านในเลยครับจะเข้ามาแล้วนะครับสวมแมสที่มิดชิดด้วยนะครับ
ไป น้องพา ตก
มีอาหารน้ำดื่มวางไว้ชั้นด้านหน้าได้เลยครับ
หาน้ำดื่มบางชัดด้านหน้าเลยร่มด้วย
อ่ะเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก็ได้
สั่งเลยครับ ครับตอนนี้มาถึงที่ เรือนจำลองนะครับมีปลาอะไรบ้างนะ พาลงไปหน่อยสิ คุณแม่นั่งรอตรงนี้ก็ได้ โอ้มีข้างในด้วยนะครับตอนนี้โอ้โหปลาสวยงาม โอ้ต ไปแล้วครับ เดี๋ยวที่มาดูปลาตรงนี้ก่อนดิอ้าวไปอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้เข้าไงแล้วครับตอนนี้ จิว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  มีอะไรบ้าง อะไรบ้างครับมืดแล้วตอนนี้ ไปทางไหนดีน้องพาอยากไปทางไหนครับ ไปทางนี้เลยไปเลยครับ อ่านดีนะ ปลากระสูบจืดนะ กระสูบ เข้าไปข้างในอีกมีไหมมีปลาอะไรบ้าง มีปลา นั่นเหรอ ปลายี่สกปลายี่สกเนี่ยเราปลายี่สก นี่ ปลาแกงช้ำ ปลากระเบนปลากระเบนโอ้ปลากระเบนแน่นอนอยู่ข้างในเห็นไหมลูก ปลากระเบนนะครับ
เหมือนที่เราไปนู่นเปล่า
วันที่ไปนครสวรรค์กับสุพรรณไหม
เหมือนกับที่บึงบรเพชรหรือเปล่า
บอกให้ลอยขึ้นดิลูก ว่าย ไม่เห็นเหรอ เห็นยังเห็นยัง ไปตรงไหนครับ ไปแล้ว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  ตรงไหนนี่ครับ ปลาอะไรคะตอนเนี้ย พามาดูด้านนอกเฉยเลยครับตอนนี้ พามาดูด้านนอกเฉยเลยเนี่ย อ๋อปลาคาร์ฟเหรอ เหรอ ในหลวงรัชกาลที่10บอกว่าเป็นที่ที่ น่ายินดีเขื่อนเจ้าพระยานะครับ อันนี้ปลาอะไร ปลากระเบนก็ดูไปรอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอ อ้าวโหปลากระเบนแปะอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ปลากระเบนว่ายเล่นน้ำอยู่นะครับ
นี่
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรนะ
ปลาอะไรอ่านดิลูก ปลาขาวดำขาวดำ
โอ้เจนี่ตัวไม่เล็ก
ปลาขาวดำอ่ะ
นี่ดูตัวล่างเนี่ย้
โอ ตัวใหญ่เลยมากเลยอ่ะ
ฮะ
อ้าวนอนแล้วเหรอ หนึ่ง สองสาม โอเคครับคลิปนี้สำหรับศูนย์ปลานะครับฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปดูพิพิธภัณฑ์ดวงดาวต่อนะครับบ๊ายบายน้องพาเจอคลิปใหม่ โอเค